เข้ามาสารงานต่อก่องานใหม่
โซลาร์เซลล์ครับผมนี่มาเป็นพาเลทเลยนะ นี่ครับ โอ้โห สต็อกกันแบบ จุๆเลยฮะ แล้วก็ราคาพิเศษด้วยนะครับผม นะครับ
มีประสบการณ์
นี่
มาสารงานต่อก่องานใหม่เข้าใจ
เลทหนึ่งก็จะมีอยู่ประมาณ
ไทยทุกท่านเลือก
31แผงฮะ โซลาร์เซลล์ครับผม
เบอร์ 4 เบอร์ 4คะแนนเสียงของท่านมีค่า
มีอยู่ หลายยี่ห้อนะครับผมนะหลายยี่ห้อนะครับ ก็ท่านใดสนใจก็สั่งได้ครับผมเรามีบริการส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ โซลาร์เซลล์สต็อกไว้ครับผมมีหลายรุ่นฮะ550 วัตต์ก็มี580 วัตต์แล้วก็มี585 วัตต์นะครับผมตอนนี้นะครับ อันนี้เป็นรหัสของเขานะเขาจะบอกเลยว่ามีกี่แผงโอ้ตัวนี้มี37แผงนะครับ ลูกค้าจะเหมาเป็นเลทก็เหมาได้นะครับผมนี่โอ้ ตอนนี้ก็ คนส่งเด็กก็เทียบท่าแล้วครับผมนะเตรียมจะเอาโซลาร์เซลล์ ลงมาจาก โรเบตนะฮะ มากันเป็น โอ้ นะครับ ก็สต็อกไว้ครับผมสำหรับใช้งานเกี่ยวกับพวกระบบโซลาร์เซลล์นะครับผมนะ ตอนนี้ก็สินค้าครับผมไม่ว่าจะเป็นชุด อินเวอร์เตอร์ครับผมชุดกระแสไฟใช้ในบ้านใน ครัวเรือนนะครับ ไม่ต้องใช้ไฟฟ้านะครับผมสามารถใช้ชุดนี้ได้เลยครับผมนะ นี่ประกอบไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคน ใครสนใจอินเวอร์เตอร์นะ มีหลายขนาดนะฮะ ตัวนี้จะเป็น 6K 6 กิโลวัตต์ครับผมแบตเตอรี่ลิเธียม 2 ลูกเลยทีเดียวนะครับผม100 แอมป์นะครับ นี่ ก็มีหลายราคานะนี่ 5K 60,000ชุด 60,000 นะครับผม 60,000 ก็ยังไม่รวมแผงนะ ถ้ารวมแผงนี่ก็ บวกกันไปนะครับผมก็มีหลายตัวนะครับ เราประกอบไว้ให้นะครับผมมีหลายขนาดนะใครสนใจก็โทรมานะครับ ประมาณนี้นะครับผมนะ จัดไว้เป็นเซตแบบนี้เลยนะทุกคนนี่ ชุด นอนนาชุดใช้ในบ้านนะฮะ ผ่านมาก็จะเป็นชุดไฟ โซลาร์เซลล์ LED ก็มีฮะนี่ เริ่มต้น1,450 บาทนะผมใหญ่ๆเลยนะครับ แล้วก็ชุดไฟสว่าง โอ้ มีบริการส่งฮะโทรมานะครับผม นี่ตัวนี้ก็แบตเตอรี่นะแบตเตอรี่นี่ turn แบตเก่านี่จ่ายแค่ 1,400 บาทครับผมนี่แบตเตอรี่นะครับ ร้านช่างดำนะ มีหลายรุ่นนะหลายรุ่นนะครับผมสำหรับ รถแต่ละรุ่นเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับผมนะสเปคก็ มีหลายตัวนะครับส่วนปั๊มนะครับผม submerse นะครับก็ยังมีขายอยู่ฮะมีขายอยู่ ก็ตัวนี้ของรีเบนโตนะครับรีเบนโตก็มีหลายราคานะครับผมตั้งแต่ รุ่นเล็กๆนะครับเล็กๆประมาณยังไม่ถึงนิ้วนะครับ ไม่ถึงนิ้วนะครับโอ้1 นิ้วนะครับ1 นิ้วนิ้วครึ่งนะครับตัวนี้1 นิ้วนะครับผมนี่นิ้วครึ่งนะครับ อันนี้ก็นิ้วครึ่งนะครับ นะมีตั้งแต่1 แรง2 แรง600 วัตต์นะรีเบนโตมี600 วัตต์แล้วก็750 วัตต์ นะไล่มา 1,100 วัตต์ก็มีนะครับ นี่ครับ ก็ หลายรุ่นนะผม1 แรง2 แรง3 แรงนะครับรีเบนโตนี่มีถึง กี่แรงเนี่ย2 แรงนะครับ2 แรง 1,500 วัตต์นะครับผม ตัวนี้นะครับ แล้วก็ สินค้าแนะนำก็มี PYPP นะครับผมนะ PYPP ก็จะเป็นเลสทั้งลำนะครับผมนะ ระบบมอเตอร์ของเขาก็ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับผมไม่มีน้ำมันไปหล่อเลี้ยงนะครับ เราผ่าให้ดูเลยนะเนี่ยมอเตอร์นะครับ ทุกคน นี่ รูปร่างของตัวมอเตอร์ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ นะแล้วก็จะหมุนทำงานนะครับ โอ้ผ่าให้ดูเลยนะรุ่นนี้นะครับ เลแท้ 100% นะครับผมเอาแม่เหล็กไปช็อตดูได้นะครับ ก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ 1,000 วัตต์นะครับผม 1,000 วัตต์ 1,500 วัตต์ มีไฟระบบเดียว แล้วก็ไฟ2ระบบนะครับผม ใน1ตัวนะสามารถเลือกได้นะครับผมถ้าบางคนมี ไฟฟ้าใกล้ๆก็สามารถเอาไปทั้ง2อย่างเลยใช้ทั้งระบบไฟฟ้าด้วยแล้วก็ระบบ DC นะครับ โซลาร์เซลล์นะนี่ โอ้ มีหลายตัวนะครับหลายตัว แล้วก็แบรนด์ที่ขายดีอยู่ก็ในครองใจ คนไทยก็เป็นของ Handulo นะครับ Handulo โดยก็มีตั้งแต่รุ่นเล็กๆนะหย่อนลงบ่อ3 นิ้วนะครับ หย่อนลงบ่อ3 นิ้วนะครับ เป็นรุ่นเล็กนะครับ น้ำออกที่เท่าไหร่ ตัวนี้300 วัตต์เองนะครับผม300 วัตต์นะ สามารถดูได้นะครับผมรุ่นเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับผมใช้ในบ้านนะครับ แอนดูโรนะ ก็มีหลายราคาครับ1แรง2แรง3แรง750 วัตต์ 1,100 วัตต์ 1,500 วัตต์ 2,200 วัตต์มีหมดครับผมนี่ แล้วแต่ คนชอบนะครับผม แล้วก็มีช่วงพวกตระกูลหอยโข่งก็มีนะหอยโข่งก็มีนะครับผมไล่เลย 1,000 วัตต์ 1,100 วัตต์นะครับผมหลายราคานะครับ นะหอยโข่งก็มีนะหอยโข่งตัวนี้จะเป็นกล่องแยกนะผมก็มีหอยโข่งแบบที่กล่องสำเร็จก็มีนะฮะ นี่ครับผมชุดหอยโข่งที่เป็นกล่องในตัวนะครับผม ต่อกับแผงโดยตรงเลยไม่ต้องมีอุปกรณ์ กล่องแยกนะฮะตัวนี้นะครับผมเนี่ย พวกปั๊มนาคิตะนะขายดีนะตัวนี้นะมีกล่องในตัวนะครับนะ ก็มีหลายรุ่นนะครับผมยังไงก็โทรมานะครับ นี่คือปั๊มหอยโข่งนะครับผมปั๊มหอยโข่งถัดมาครับผมเป็นปั๊ม ไดโว่ครับผมเป็นปั๊มจุ่มในน้ำนะครับปั๊มนี้ก็จะใช้งานสะดวกสบายเหมือนกันนะไม่ต้องรอน้ำจุ่มลงไปก็เสียบสายแผงโซลาร์เซลล์ก็ใช้งานได้เลยนะครับผม มีตั้งแต่1 นิ้ว2 นิ้ว3 นิ้ว4 นิ้ว5 นิ้วมีถึง6 นิ้วครับผม6 นิ้วนะครับ ใหญ่มาก6 นิ้วนะครับผมโอ้โห6 นิ้วนี่สเปคของเขาก็จะอยู่ที่ 1,500 วัตต์เลยนะ2แรงนะครับ2แรง นะครับ นี่สเปคของเขานะ ใช้ไฟ15 แอมป์นะครับผม15 แอมป์นะครับ DC ก็108 โวลต์นะครับ6 นิ้วนะครับ6 นิ้วนะครับเป็นรับประกัน3 เดือนนะรับประกัน3 เดือน5 นิ้วก็2แรงเหมือนกันนะครับ ตัวนี้4 นิ้วครับผม4 นิ้วก็1แรงนะครับ ก็สนใจยังไงก็โทรมาพูดคุยกันนะครับผมนะครับ อีกชุดหนึ่งก็จะเป็นชุดนอนนาครับผมชุดนี้ก็ใช้นอนนาได้ครับผม ใช้งานสะดวกสบายครับผมนะเป็นชุดเล็กนะชุดอินเวอร์เตอร์ ใช้แผงก็1แผง2แผงก็ได้ครับผมนอนนานะครับ ราคาก็ไม่แพงนะผม 7,000 8,000 9,000 นะครับผมหลาย หลายรุ่นนะครับผมในDC 3,500 วัตต์นะครับผมนี่3,500 วัตต์นะครับ ก็จะมีอะไรบ้างก็มี ชุด charger นะผม charger ชาร์จเข้าแบตเตอรี่นะครับผม ไฟจากแบตเตอรี่เข้าอินเวอร์เตอร์นะครับอินเวอร์เตอร์กระจายไฟเข้า ปลั๊กนะครับผมปลั๊กไฟนะเป็นกระแสไฟ220นะครับ ก็ อาจจะมีสายอันนี้ก็จะเป็นสายจากแบตเตอรี่ครับผมแบตเตอรี่บวกลบนะครับ นะ ส่วนสายฝั่งนี้ก็จะเป็นเนี่ยนะครับเป็นสายเสียบแผงนะครับผมเสียบ1แผงก็ได้ครับผมเริ่มต้น1แผงได้เลยนะครับ เอาก็ใช้งานง่ายครับผมชาร์จแบตทีวี พัดลมใช้ได้ครับผมนะก็ มีหลายราคาครับผมนะตัวนี้ราคาไม่รวมแบตเตอรี่นะครับผมนะ นู่นครับผมไดโวครับผม ไดโวนี่น้ำไหลจวดเลยครับผมนี่ไดโว6 นิ้วครับผม6 นิ้วนะครับ โอ้นี่แดดยังไม่เต็มที่ครับผม เวลาก็ ยังไม่จัดเท่าไหร่นะครับผมก็ใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะครับผมนะเอาฝากกันไปด้วยครับนี่วันนี้ก็มีออเดอร์ครับผมนี่ส่งให้ลูกค้านะครับผมวันนี้ ก็เอาไป5 แผงนะครับผมก็ มีบริการส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ก็ฝากทุกคนไว้ด้วยนะครับผมใครสนใจก็โทรมานะครับผมเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ